สวิตช์แม่เหล็กทำให้เล่นเกมได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ เวลาเล่นเกมยิงปืน เกมดนตรี สวิตช์แม่เหล็กส่งสัญญาณได้เร็วมาก เราตั้งระยะได้สั้นมากถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร กดได้รัวกว่าคีย์บอร์ดทั่วไป เพราะส่งสัญญาณครั้งต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องรอปล่อยปุ่มขึ้นมาจนสุด รวมถึงทนทานมากขึ้น ลดการเสียดสีของวัสดุ ลืมไปเลยว่าเคยปุ่มเบิ้ล tsunami ประเทศไทยส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้แล้วทำวิดีโอครับ ถ้าสนใจสามารถไปดูได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้วิดีโอ ของผมเป็นรุ่นที่ต้องเสียบสายเท่านั้นครับ แต่ตัวนี้มันจะมีรุ่นไตรโหมด เสียบสายก็ได้ไร้สายก็ได้ด้วย ลองเช็คราคากันดูครับ เพื่อความคุ้มค่า อย่าลืมกดโค้ดส่วนลด แล้วก็ซื้อวันเลขเบิ้ล เช่นวันที่ สี่ เดือน สี่ ที่จะถึงนี้ครับ Ajazz เอ เค หกแปดศูนย์ Max H E Magnetic Switch คำว่า H E ย่อมาจาก Hall Effect ซึ่งก็คืออีกชื่อของ Magnetic Switch นั่นแหละครับ ในกล่องประกอบไปด้วย ตัวคีย์บอร์ดพร้อมถุงพร้อมฝาปิด สาย ยู เอส บี Type A to Type C แบบถอดได้ ตัวดึง Keycap และ Switch และคู่มือ ปรับขาตั้งได้ สอง จังหวะ Keycap เป็นพลาสติก พี บี ที ไม่เจาะไฟลอด มีภาษาไทย ตัว Keycap เป็นเครื่องหมายบวกทั่วไป ตัวสวิตช์เป็นแบบแม่เหล็ก วางตัวแบบ South Facing ทำให้เสียงแน่นขึ้น สามารถ Hot Swap ได้ ไปหาสวิตช์แม่เหล็กตัวอื่นมาใส่แทนได้นะครับ โครงสร้าง gasket ภายในจะมีอลูมิเนียม มีวัสดุต่างๆ ที่ทำให้คีย์บอร์ดเสียงดีขึ้น เรียกได้ว่าไม่ต้องเอามาแต่งเพิ่มเองก็ได้นะครับ มีไฟ อาร์ จี บี แบบเต็มรูปแบบ Anti Ghosting เต็มรูปแบบสามารถกดได้ทุกปุ่ม รุ่นนี้จะต้องเสียบสายเท่านั้นในการเชื่อมต่อ โดยเสียบสายครั้งแรกจะเป็นโหมด Windows สามารถใช้ได้ทันที หรือกดปุ่ม เอฟ เอ็น S เพื่อเปลี่ยนมาเป็น Windows ในกรณีจะใช้กับเครื่อง Mac โอ เอส ให้ใช้ เอฟ เอ็น กับปุ่ม A จะมีไฟบอกสถานะว่าเป็น โอ เอส นั่นก็คือ Mac โอ เอส นะครับ ไฟตรง Win ไม่ใช่ของ Windows นะ แต่เป็นไฟล็อกปุ่ม Windows ไว้ไม่ให้ใช้อย่างอื่น สามารถล็อกปุ่ม Windows ได้โดยการกด เอฟ เอ็น กับปุ่ม Windows นั่นแหละนะครับ ถ้าเราเอาโหมด Mac โอ เอส มาใช้ใน Windows มันก็จะใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าปุ่ม Alternate กับปุ่ม Windows มันจะสลับที่กัน ถ้าใครยังใช้ตัวหนอนเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษา สามารถใช้ได้โดยการกด เอฟ เอ็น กับ Escape ปุ่มแถวบนสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเรากด เอฟ เอ็น ไปด้วยจะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง โดยที่ถ้าเกิดว่าใครในช่วงนั้นใช้ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง บ่อยกว่า เราสามารถกด เอฟ เอ็น Control เพื่อสลับให้ปุ่มแถวบนกลายเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง โดยพื้นฐาน แล้วถ้าแบบเราอยากจะใช้ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยกด เอฟ เอ็น แล้วก็กดที่ปุ่มนั้น เอฟ เอ็น Home จะเป็นปุ่ม Insert เอฟ เอ็น Delete จะเป็นปุ่ม N เอฟ เอ็น Page Up จะเป็น Print Screen เอฟ เอ็น Page Down จะเป็น Pause ส่วน Scroll Lock นี่หาไม่เจอ และถ้าเกิดว่ามีการทำอะไรพลาดไป สามารถกด เอฟ เอ็น Space Bar ค้างไว้จนไฟกระพริบ เพื่อรีเซ็ตค่าโรงงานคืนได้ แล้วก็ค่อยตั้งใหม่นะครับ สอนใช้ซอฟต์แวร์ เริ่มจากการดาวน์โหลดโปรแกรม Driver ของเขา เข้า Google พิมพ์ ajazz Driver ก็ได้ หรือว่าเข้าเว็บโดยตรงเลยก็คือ a jazz dot com พิมพ์หารุ่น เอ เค หกแปดศูนย์ Max แล้วโหลดตัวที่ชื่อว่า Single แล้วก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ Magnetic Switch ตัวนี้ ถ้าเป็นตัว Tribe ที่เขาเขียนเนี่ยน่าจะหมายถึง Triple อันนั้นจะเป็นพวกเชื่อมต่อ Bluetooth ได้ไร้สายได้อะไรอย่างนี้ หัวข้อแรกคือ Key Setting อันนี้เปลี่ยนให้กอไก่กลายเป็นคอคนแทน เมนูที่สอง Stroke Setting อันนี้จะเป็นการตั้งค่าแรงกดให้มันเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรได้นะครับ สามารถทดสอบดูแรงกดของเราเองก่อนได้ด้วย กดตรง Simulation ตรงนี้ แล้วก็กดที่ Key Test เพื่อลองทดสอบปุ่มดูได้ ถ้า Key Test ไม่ได้ก็กดเคลียร์ข้างๆมันนะ มันจะเล่นต่อได้ เราสามารถปรับได้สองค่าคือ press กับ up press ก็คือต้องกดลงมาแรงแค่ไหนหรือว่าระยะจากด้านบนเนี่ยต้องลงมาลึกแค่ไหนถึงจะให้ส่งสัญญาณ อย่างที่ผมตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรก็คือสีฟ้า press ตัวนี้ ถ้าเป็นสีส้ม up คือหมายถึงสัญญาณที่เวลาเราปล่อยปุ่มขึ้นไป ตรงไหนถือว่าปล่อยแล้ว บางทีเราไม่ได้อยากจะให้มันปล่อยจนขึ้นสุดถึงจะส่งสัญญาณว่าปล่อยแล้วอะไรเงี้ย อาจจะแบบนิดนึงถือว่าปล่อยเลยเพื่อความแบบรัวปุ่มได้ง่ายขึ้น ตอนที่ตั้งค่าเสร็จแล้วอย่าลืมเอา simulation กับ key test ออกด้วย ไม่งั้นมันอาจจะกดไม่ติดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จอย่าลืมกด confirm ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันไม่เซฟให้ แล้วก็มีให้ตั้งอื่นๆ ลองกดดูนะว่าเขาให้ทำอะไรได้บ้างนะครับ มีโปรไฟล์ให้ตั้งแยกด้วยชอบมาก สามารถตั้งแรงกดแล้วก็เซฟโปรไฟล์ตัวนี้ได้ เช่น โปรไฟล์เล่นเกมดนตรี โปรไฟล์พิมพ์งานเฉยๆ เมนู เอฟ เอ็น Setting สามารถกด เอฟ เอ็น เพื่อให้มันเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ด้วย มาโครก็บันทึกขั้นตอนไว้แล้วก็ให้มันรันตามนั้น เรามาทดสอบเสียงปุ่มกัน เสียงของคีย์บอร์ดจะขึ้นอยู่กับโต๊ะ และการใช้ขาตั้งในระดับต่างๆ ในวิดีโอนี้เราไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับ เมนู Light คือปรับแสง เราสามารถปรับแสงไฟของคีย์บอร์ดได้จากตัวโปรแกรมเลย ทำได้เยอะกว่าการกดที่คีย์บอร์ดตรงๆ อย่างเช่นสามารถปรับให้คีย์บอร์ดขยับตามจังหวะเพลงที่เราเปิดในคอมได้ด้วย ตั้งสีแยกตามปุ่มได้ แล้วสามารถอัปโหลดรูปตัวเองขึ้นไปเพื่อให้เปลี่ยนเป็นสีแบบที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ แต่สีอาจจะไม่ได้ละเอียดมากขนาดที่เข้มอ่อนอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้มากนักนะ แล้วก็มีเมนูแชร์เพื่อดูของคนอื่นได้ด้วยว่าเขาตั้งค่ายังไง ถ้าเราชอบก็ไปโหลดมาได้ด้วย หรือเราจะอัปโหลดแบ่งให้คนอื่นดูก็ได้ โดยที่พิมพ์หารุ่นของเรานะครับ สอนการกด เอฟ เอ็น บนคีย์บอร์ดเพื่อตั้งแสงไฟ กรณีที่เราไม่ได้ใช้โปรแกรมในการตั้ง เอฟ เอ็น กับ X เพื่อเปิดปิดแสงไฟไปเลย เอฟ เอ็น ลูกศรล่างลดความสว่าง เอฟ เอ็น ลูกศรขึ้นเพิ่มความสว่าง เอฟ เอ็น ลูกศรซ้ายเปลี่ยนทิศทางของแสงไฟ ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย บนลงล่างล่างขึ้นบน เอฟ เอ็น ลูกศรขวา เปลี่ยนสี แต่ว่าใช้ pattern ตัวเดิม ทีนี้ในคู่มือมันบอกว่า เอฟ เอ็น เครื่องหมายลบ เอฟ เอ็น เครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มลดความเร็วของ pattern แต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรุ่นที่เราจะปรับ เอฟ เอ็น กับปุ่มแผงด้านบนให้กลายเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อะไรแบบนี้ มันจะไปโดนปุ่มลบบวกตรงนั้น ซึ่งมันจะกดยาก โดยพื้นฐานคีย์บอร์ดตั้งมาให้ว่าเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็น วงเล็บเหลี่ยม สอง อันแทน ตรงบอใบไม้ลอลิงนะครับ แต่ในคู่มือยังเป็นลบกับบวกอยู่ อันนี้เขาน่าจะไม่ได้แก้เขาลืมมั้ง แล้วก็ เอฟ เอ็น backslash หรือว่าตรงคอคนขอขวด เพื่อเปลี่ยน pattern ของแสงไฟ ขอบคุณที่ดูวิดีโอจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอแนะ มีคำติชมต่างๆ สามารถพิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ